เอาแล้วนะท่าน
กดเลยเนะ่ะ กดเลยเนะ่ะ
สามขีดแล้วท่าน
มีคนมาท่าน
เล่นไหมล่ะท่านข้าจะเสร็จแล้ว
เชอรีฟอยู่ข้างนอก
ว่าไงท่าน ข้าได้ยินเสียงอะไร
ท่านมากันกี่คนหรือ
ข้ามาสองคนนะท่าน
โอ้ใช่ใช่หรือเปล่า
ใช่แหละ
ใช่ท่าน
โอ้แต่กระดาษเสร็จแล้วช่วยยกมือด้วยนะเดินออกมานะ
ทำไมท่าน
โอ้พอดีพวกข้ามาทั้งหมดสิบนายนะ มันล้อมพวกท่านไว้แล้วนะ
จริงหรือท่าน
โอ้จริงนะ
ว่าท่านมาสิบคนเลยเหรอ
โอ้ใช่แล้วนะพอดีข้ามากันสิบคนเลยนะ พอดีเข้ากันครบเลยนะ ไม่งั้น
ได้ยินหรือเปล่านะ
ไม่งั้นท่านจะสู้ลำบากนะ
อืมใช่แล้วสุดลำบากนะ
เพราะตอนนี้พวกข้าได้ล้อมไว้หมดแล้วนะ
สายเอาไงสาย
โอ้ขอโรด พร้อมหรือยัง
โอ้ว่าไง โอ้พร้อมแล้วนะ
โอ้เขามาหลายคนน่ะ
ต้องรอเขานะ ว่าเขาจะยอมหรือเปล่าโอ้พอดีเขามีกันแค่สองคนนะ
โอ้ยเรามาไป
วิ่งไหม
ตั้งเยอะคน
โอ้ใช่แล้วนะ
เนี่ย
แต่ถ้าท่านยอมท่านช่วยเก็บอาวุธด้วยแล้วก็ยกมือไปข้างหน้า
ยอมหรือเปล่าเจ้าโจร ยอมหรือเปล่า
ไปแล้ว โอ้
ตาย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 
โอ้หมดแล้วนะท่านกระเลน
โอ้ ฉันบอกแล้วฉันมาเยอะ อุ้ย เสร็จแล้วเก็บอาวุธ
เจอ
แสดงบัตรได้เลยนะ ฉัน สิบตีการิน
สวัสดีท่าน
สวัสดี มีคาราวานหรือเปล่า
ข้าไม่มีคาราวานน่ะ
นายรู้หรือเปล่าว่าบูปินช็อตกันมันผิดกฎหมายนะ
โอ้ ข้าไม่รู้นะท่าน
ต้องต้องทำอะนะมันเป็นห้น้าที่ของฉันนะ
โอ
ข้าถึงโดนอะไรบ้างนะท่าน
ฟอกเงินแล้วก็ครอบครองสิ่งผิดกฎหมายนะ
เออท่านมีคารวะหรือเปล่าสหาย
ข้าไม่มีอ่ะท่าน
โอ
อืม้ไม่มีหรือ
ใช่ท่าน
เออค่าปรับที่ท่านต้องโดนจะโดนทั้งหมดสองพันเหรียญน่ะแล้วจำคุกเป็นเวลาสิบวันน่ะสหาย
ได้ท่าน
ท่านสลักอะไรหรือ
สองสามศูนย์ท่าน
สลักหนึ่งสี่เก้าใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเนี่ย
โอ้ท่านได้รับบิลหรือไม่น่ะ
ได้แล้วท่าน
ยังไงขอให้ท่านโชคดีนะสหาย
ขอบใจท่าน ขอให้ท่านเช่นกัน
แล้วไว้พบกันใหม่นะสหาย
ได้เลยท่าน ขอให้เป็นวันที่ดีท่าน
เช่นกันนะ
เดี๋ยวฉันจะส่งตัวไปนะเดี๋ยวฉันจะลดเวลาให้นะ
ของข้าโดนกี่วันนะท่าน
ถ้าตามกฎหมายแล้วมันจะยี่อ่าสิบวันนะ
โอ้ ได้เลยท่าน
เดี๋ยวจะมีคนมารับอะนะ
สวัสดีสาย
<laughs> สนุกดีจริง
อ่าฮะ